เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกในช่วงอดีตที่ผ่านมา ของชาวราศีพฤษภ คือ Queen of Wands สี่ไม้ The Lover อัศวินถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Devil นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Queen of Wands นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภอาจารย์เห็นได้ว่าความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่สดใสล่าเริง friendly นะคะถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีพฤษภเลยก็ว่าได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือบางคนเป็นระดับหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการเองอะไรใดๆแต่คุณเป็นคนที่ปกครองลูกน้องด้วยความเข้าใจหรือว่าเป็นคนที่แบบลูกน้องกล้าเข้าหามีอะไรเขาก็กล้าที่จะเข้ามาปรึกษาหารือนะคะกับเจ้านายที่เป็นชาวราศีพฤษภ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่านะ คุณสามารถเป็น energy ที่ดีให้กับ คนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีนะอันนี้คือผู้หญิงชาวราศีพฤษภต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภใบนี้บอกให้รู้ว่านะคะ ส่วนใหญ่นะในอดีตที่ผ่านมานั้นคุณคบหาดูใจนะหรือกำลังคบหาดูใจด้วยก็ได้นะกับคนคนนี้นะคือเธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่สดใสล่าเริงเป็นคนที่ friendly นะคะในหน้าที่การงานของเธอก็ปกครองลูกน้องหรือดูแลลูกน้องด้วยความเข้าใจไม่ได้เป็นผู้หญิงประมาณว่าอีโก้สูงหรืออะไรกับลูกน้องหรือคนรอบข้างเลยเธอเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็มองโลกในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นตกหลุมรักเธอนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ใบนี้มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภหรือไม่นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันแสดงถึงที่อยู่อาศัยหรือบางคนมีการวางแผนหรือมีการสร้างบ้านหรือปลูกบ้านแล้วก็ได้เช่นเดียวกันมีการเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านใหม่หรือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเนี่ยชัดเจนมากๆในช่วงอดีตที่มีความสำคัญหรือเกิดขึ้นแล้วนะคะในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะนี่แหละคือความภาคภูมิใจของฉันชิ้นหนึ่งนะคะคือทำงานมาหนักๆเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะมาลงทุนอยากที่จะมา ปลูกบ้านสักหลังหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของความมั่นคงของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะต่อมาเป็นไพ่ The Lover สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นนะคะบางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนก็ได้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนั่นเอง The Lover เป็นนักรักตัวยงเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้นะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ตัวแทนของชาวราศีพฤษภหรือเป็นไพ่ตัวแทนของคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นนักรักตัวยงหรือเป็นคนที่แบบอาจจะเลิกลากับคนเก่าแล้วพร้อมที่จะ move on หรือพร้อมที่จะคบหาดูใจกับคนอื่นเลยหรือความสัมพันธ์เป็นแบบ คล้ายๆกับรักสามเศร้าก็ได้นะคะเพราะว่าทั้งๆที่คบกันอยู่อะไรเงี้ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แอบคบแอบเผื่อรักเผื่อเลือกกับอีกคนนึงเอาไว้อะไรเงี้ยเผื่อเสียใจเผื่อเลิกลากับอีกคนนึงก็ยังมีอีกคนนึงไว้คอยสแตนบายอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นกรณีนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีหลายคู่นะชาวราศีพฤษภประสบปัญหาของผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลนะคะหรือมาควบคุมชีวิตหรือบงการชีวิตความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะที่จริงแล้วความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะต่อมานะอัศวินถือถ้วยใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วชาวราศีพฤษภจะพบรักจะปิ๊งปังจะ รักหรือว่าจะ ไปเจอกับคนรักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาเกิดจากการเดินทางนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางในรูปแบบของการไปท่องเที่ยวหรือการไปสัมมนาการไปพื้นที่ไปสาขานั้นไปสาขานี้หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทำให้ชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงระยะเวลานั้นได้มีโอกาสได้เจอกับคนที่คุณรักหรือคนที่คุณคบอยู่ทุกวันนี้เกิดจากการเดินทางแล้วก็ไปเจอกันโดยบังเอิญเจอกันสถานที่เที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ได้เช่นเดียวกันน่าจะเป็นคนที่ต่างพื้นเพกันต่างจังหวัดต่างประเทศเป็นต้น ต่อมาเป็นไพ่ The Devil ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภเป็นไพ่ประจำราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือสำหรับไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับกิเลสตัณหาความลุ่มหลงมัวเมานะคะหรือบางทีที่เขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดนะเอางี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคนโสดคนใดในช่วงอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วคุณจะไปเจอหรือไปพบรักจะไปมีความรักกับใครในส่วนใหญ่แล้วคุณจะเผลอไปคบกับคนที่แบบเจ้าชู้คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอาจจะไปหลงเสน่ห์เขาอาจจะไปหลงคารมเขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะบางทีคุณอาจจะแยกไม่ออก ระหว่างความรักหรือความหลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะมองข้ามข้อเสียของเขาไปเยอะเลยอะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือแบบ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมาชดใช้กรรมร่วมกันเพราะว่าเราเคย ทำกรรมร่วมกันมาถึงได้มาเจอกันในชาตินี้อาจารย์คิดว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนไม่ว่าจะในฐานะของคนรักก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะในอดีตที่ผ่านมามีหลายคนนะชาวราศีพฤษภนั้น เผลอไปคบหาดูใจกับคนที่ทั้งเจ้าชู้ทั้งดื่มทั้งเที่ยวนะคะคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะไปชอบในทางดื่มทางเที่ยวทางกิเลสตัณหาอยู่พอสมควรเลยนะคะบางทีคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นแต่มันถอนตัวยากหรือมันเลิกยากหรือมันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการที่คุณยังคงมีบ่วงกรรมร่วมกันอยู่นะคะถ้าคุณสองคนหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าคู่กรรมนะคะหมดกรรมร่วมกันแล้วต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยเลิกกันได้ง่ายอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณสองคนยังคงต้องใช้กรรมร่วมกันอยู่มันก็ยังจะเลิกยากอยู่นั่นเองนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีเมถุนราศีมังกรและราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันนะให้กับชาวราศีพฤษภว่าไพ่ปัจจุบันของคุณนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกในปัจจุบันคือ อัศวินถือถ้วยขึ้นอีกแล้ว2ถ้วย เด็กถือดาบ1เหรียญ และก็ต่อมาด้วย3ถ้วยนั่นเองนะคะมาดูที่อัศวินถือถ้วยกันเลยสำหรับไพ่ใบนี้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันถ้าคุณมีการเดินทางหรือมีการไปพบปะผู้คนภายนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณยังคงโสดอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนถูกใจจากการที่คุณเดินทางนะคะบางทีใกล้ๆต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันทั้งนั้นนะคะแต่ถ้าคุณยังอยู่ที่บ้านจากบ้านไปที่ทำงานจากที่ทำงานกลับมาบ้านแค่เนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสนะคะที่จะได้เจอกับคนคนนี้หรือคนรักนั่นเองนะคะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะการที่จะได้เจอกับคนรักหรือคนถูกใจของชาวราศีพฤษภต้องเกิดจากการเดินทางแล้วไปพบกันโดยบังเอิญหรือการพบกันจากสถานที่เที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วยใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะเหมือนมองตาแล้วก็รู้ใจกันเหมือนคนที่มีศีลเสมอกันนะคะนี่แหละคือมันแบบ ยิ่งอุ้มชูยิ่งสนับสนุนกันยิ่งเติมเต็มซึ่งกันและกันมันเป็นภาพที่น่ารักมากๆแล้วคุณสองคนนะคะยิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยก็ว่าได้นะมีบางคู่ที่มีการวางแผนอนาคตร่วมกันแล้ว ว่าจะแต่งงานว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจะสร้างครอบครัวร่วมกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงสำหรับคู่ที่แบบแฮปปี้หรือมีการวางแผนกันไว้แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้เช่นเดียวกันนะแต่สำหรับคนโสดอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าคุณมีสัญญาณที่ดีมากนะสำหรับไพ่สองถ้วยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่คุณถูกใจจากในอดีตที่ผ่านมาไพ่ในอดีตมีไพ่ The Devil คุณจำได้ไหมแล้วไพ่ตอนนี้นะคะช่วงปัจจุบันคือไพ่สองถ้วยนั่นหมายความว่าจากในอดีตที่ผ่านมาคุณจะขมขื่นคุณจะทุกข์ทนนะคะกับคนเจ้าชู้กับคนที่แบบเคยทำให้คุณเสียใจยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณหมดห่วงหมดบ่วงกรรมจากคนคนนั้นปุ๊บแล้วมาในช่วงปัจจุบันคุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจคนที่เป็น คู่แท้คนที่เป็นเหมือนคู่ที่แบบ จะอยู่ด้วยกันแล้วก็จะแบบ แต่งงานกันแล้วก็เหมือนเป็นคู่ที่แบบศีลเสมอกันนะคะทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบยากลำบากมาก่อนก่อนที่จะได้เจอกับคนดีคนที่เข้าใจนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Swords ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเอ๊ะนะคะถ้าชาวราศีพฤษภคนใดคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะแล้วเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วบางทีคุณอาจจะไปเตือนคุณอาจจะไปควบคุมชีวิตของเขาเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าเขาจะเชื่อหรือเขาจะทำตามอะไรสักอย่างหนึ่งเขาต้องได้ปฏิบัติแล้วได้ลงมือทำเองเท่านั้นนะคะบางทีเขาอาจจะฟังหูไว้หูว่าอย่างนั้นคุณเตือนเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงบางทีอาจจะเป็นคนที่ดื้อเงียบแล้วก็เอาแต่ใจด้วยซ้ำไปและอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภเองจะต้องไปเอาใจแฟนเด็กคนนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเสริมนิดนึงในเรื่องของบุตรบริวารของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เขาก็เป็นตัวของตัวเองไม่แพ้กันมีความดื้อมีความเอาแต่ใจตัวเองนะแล้วบางคนเนี่ยอยากจะดัดนิสัยอยากจะปรับปรุงนิสัยลูกหลานหรือบุตรบริวารของตัวเองบางคนอาจจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อที่จะแบบ ในเมื่อฉันสอนไม่ได้งั้นก็ให้คนอื่นสอนอะไรก็ว่ากันไป ต่อมาก็คือ Eight of Pentacles ใบนี้ในช่วงปัจจุบันชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะคะเงินก้อนนะคะปริมาณมันจะแตกต่างกันไปตาม ความสามารถในการหาเงินหรือตามฐานเงินเดือนของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันนั่นหมายความว่าเงินก้อนหนึ่งของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแต่คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะเงินก้อนนี้มาจากไหนบ้างนะคะ อาจจะมาจากการที่คุณเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วมีความโชคดีนะคะแล้วก็ได้เงินก้อนนั้นมานะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ กรณีที่2อาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นเงินประมาณว่าคุณอาจจะไปลงทุนอะไรไว้หรือบางทีคุณมีที่ดินคุณมีอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปล่อยให้คนเช่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เก็บเงินค่าเช่าหรืออะไรมาอะไรเงี้ยก็ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้นะคะจากอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินที่ตัวเองมีอันนี้มันก็สามารถเป็น passive income ให้กับชาวราศีพฤษภได้ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับสิ่งของที่มีมูลค่านะคะจากคนที่คุณรัก ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเงินหรืออาจจะเป็นทองอาจจะเป็นเพชรนะคะ ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นของแท้แน่นอนนะคะถ้าเป็นไพ่ The Hierophant นะมันอาจจะเป็นของเก๊ของปลอมแต่ว่าไพ่ The Pentacle ใบนี้คือของแท้แน่นอน ต่อมาใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภคือไพ่3ถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พบปะนะคะกับเพื่อนเก่าๆที่คุณไม่ได้เจอมานมนานแล้วนะคะอาจจะไปงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าไปงานวันเกิดหรือไปงานแต่งงานหรือบังเอิญได้เจอกับเพื่อนเก่าๆหรือคนรักเก่าที่แบบอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอจากการไปพบปะหรือออกสังคมอะไรอย่างเงี้ยของชาวราศีพฤษภก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันและมีโอกาสว่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่าของชาวราศีพฤษภนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตด้วยนะบางทีเขาอาจจะทักมาหาคุณบางทีเขาอาจจะมาเจอคุณโดยบังเอิญแล้วก็ถามไถ่หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะว่าคุณยังคงโสดอยู่ไหมหรือคุณมีคนรักแล้วอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุลมนะคะแล้วก็มีราศีธาตุดินเข้ามาด้วย ต่อมาเป็นไพ่ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพฤษภนะในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะกับชาวราศีพฤษภบ้างนะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะ The Empress 2ถ้วยขึ้นอีกแล้วอ่ะ The Devil Justice แล้วก็ต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะมาดูที่ไพ่ The Empress กันเลยผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคุณจะมีความแบบรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะเห็นตัวเองแบบโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะรักสวยรักงามอยากจะทำเล็บเข้าร้านสปาเข้าร้านซาลอนหรืออะไรต่างๆนานาประทินผิวครีมนั่นนี่นะอยากเห็นตัวเองมีความสุขมีความสวยอะไรเงี้ยก็เห็นตัวเอง มีความสุขแล้วก็แบบ ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะชอบอะไรที่แบบหอมๆนะคะบ้านหอม หรือน้ำหอมหรืออะไรประมาณนี้คุณก็จะชอบเช่นเดียวกันมันทำให้คุณรู้สึกถึงความแบบอโรมาเทอราปีอะไรก็ว่ากันไปนะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสุขนะคะที่แบบได้กลิ่นหอมๆบ้านหอมบ้านสะอาดหรือน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคือถ้าคนที่แบบแต่งงานนะคะมีสามีแล้วมีลูกแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ดูแลบ้านดูแลสามีได้เป็นอย่างดี เป็นแม่บ้านเป็น เหมือนคุณไม่ต้องทำงานหนักอะไรมากมายสามีดูแลอุ้มชูคุณเป็นอย่างดีเหมือนใส่พานแล้วขึ้นหิ้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขารักใคร่เทิดทูนบูชาผู้หญิงชาวราศีพฤษภด้วย แต่อีกกรณีหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ถ้าไม่อ่านก็ไม่ได้เดี๋ยวจะขาดนะคะก็คือในเรื่องของกรณีของเมียหลวง ไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงส่วนไพ่ The Hierophant นะคะคือไพ่เมียน้อยนั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงและคุณอาจจะไปรู้ว่าสามีของคุณแอบไปมีเมียน้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะมันอาจจะเรื่องแดงขึ้นมาในช่วงนี้หรือคุณเพิ่งจะมารู้ตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือกรณีกลับกันคุณอาจจะมารู้คบกันอยู่กับคนคนนี้คุณมารู้วันหนึ่งว่าจริงๆแล้วเขาก็มีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาเขาก็มีเมียหลวงของเขาอยู่แล้วแล้วตัวเองก็กลายเป็นเมียน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆระวังด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีความคาดหวังว่าเอ๊ะแต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์สักทีจะได้มีลูกสืบสกุลอะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะชาวราศีพฤษภขาเพราะว่าเห็นไหมสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะคือสัญลักษณ์ของการตั้งครรภ์คือการมีบุตรนั่นหมายความว่าจะมีความโชคดีถ้าในช่วงนี้มันมีความราบรื่นมากที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นตั้งครรภ์นะคะได้เช่นเดียวกันนะนับไปเลยพฤษภามิถุนากรกฎานะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภคือไพ่นาลีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนนะคะในรูปแบบของภรรยาในรูปแบบของแม่ในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะเธอสามารถดูแลหรือว่าสามารถสนับสนุนในเรื่องการเงินหรือเรื่องต่างๆนานาของคุณได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะเพศหญิงถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากเพศ ชายนะคะมันอาจจะยากกว่าเพศหญิงด้วยซ้ำไปอันนี้คือคำแนะนำจากอาจารย์นะคะโอ้ลิ้นอาจจะพันกันนิดนึง ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วยไพ่ใบนี้ ขึ้นอีกแล้วนั่นหมายความว่าในช่วงปัจจุบันจนมาถึงในอนาคตในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นมีความต่อเนื่องกันนะต่อเนื่องกันยังไงนะคะคุณอาจจะคบกับคนคนนั้นนะคะตั้งแต่ช่วงปัจจุบันแล้วก็มาจนถึงเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้ที่อาจารย์อ่านไพ่อยู่เป็นไปได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เข้าใจคุณเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นรักแท้หรือคู่แท้ของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบไม่ต้องพูดอะไรมากมายมองตาก็รู้ใจกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะและอีกกรณีหนึ่งคือมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากที่จะ วางแผนอนาคตร่วมกันอยากที่จะ พูดถึงการมั่นหมายการแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกคนโสดหรือเตือนก็ได้นะ ว่าชาวราศีพฤษภคนโสดนั้นควรที่จะดูให้ดีๆเพราะคุณมีโอกาสที่จะไปหลงเสน่ห์ไปหลงรักไปรักใครชอบพอกับคนที่ทั้งเจ้าชู้นะคะอาจจะทั้งเจ้าชู้ทั้งดื่มทั้งเที่ยวนะ เป็นคนที่ลุ่มหลงในกามโลมรูปรสกลิ่นเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคนคนนี้นะบางทีคุณอาจจะรักเขาไปแล้วมันถอนตัวยากหรือมันอะไรก็แล้วแต่คุณมักที่จะมองข้ามในข้อเสียของเขาไปเยอะจนเกินไปนะคะบางทีคุณมองเขาในแง่ของความเป็นจริงด้วยก็ดีนะคะแต่อาจารย์ก็เข้าใจนะเพราะว่าบางที ที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้อาจารย์ก็ไม่ได้โทษใครทั้งนั้นแค่แนะนำแค่บอกให้ชาวราศีพฤษภระวังตัวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรต้องรักให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลาเราจะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Justice สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่สัญลักษณ์ของความยุติธรรมความซื่อสัตย์ ความรักที่จริงใจหรือเป็นคนที่ชอบใช้เหตุผลในความรักพอสมควรอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภหรือคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นคนที่มีเหตุผลมีการวางแผนเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ผิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีการเข้าข้างไม่มีการไปเอาเปรียบใครหรืออะไรยังไงต่างๆนานาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความซื่อตรงพอสมควร นะคะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าจากตัวไพ่ใบนี้จะเกลียดการทรยศหักหลังเกลียดการแบบ โกหกเกลียดการแบบ เอาเปรียบซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands ใบสุดท้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพฤษภนะก็หมายความว่าบางทีนะในเรื่องของการทำงานของชาวราศีพฤษภบางทีมีงานใหม่ๆหรือ มีการมอบหมายงานใหม่ๆจากหัวหน้าหรือเจ้านายให้คุณได้ทำ แบบบางทีคุณอาจจะท้าทายกับประสบการณ์ชีวิตหรือท้าทายกับความรู้ที่คุณมีอยู่พอสมควรนะในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าบางทีมีคนหยิบยื่นโอกาสหรือบางทีมีคนมาแนะนำนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าชาวราศีพฤษภยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนนั้นคนนี้มาแนะนำพ่อสื่อแม่ชักให้คุณรู้จักกับคนนี้สิรู้จักกับคนนั้นสิเขาเป็นคนดีนะ อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยนะคะแล้วแต่ว่าโอกาสนั้นๆชาวราศีพฤษภนั้นจะคว้าเอาไว้หรือไม่นะคะบางทีคุณมีโอกาสนะที่จะได้คบกับคนคนนี้คุณมีโอกาสนะที่จะได้ ลองศึกษาดูใจดูนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีพฤษภอีกแล้วนะคะที่จะ คว้าโอกาสนั้นไว้หรือไม่ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีมังกรราศีตุลและราศีธาตุไฟค่ะ ต่อมาเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ สำหรับไพ่สรุปนะ อาจารย์จะ จับมา3ใบนะคะ The Magician 5 ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือถ้วยนั่นเองนะสำหรับไพ่ The Magician คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวและก็การพูดการจาของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็เป็นคนที่สามารถจรรโลงใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีจากการใช้คำพูดของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นั่นเองนะเหมาะกับคนที่เป็นเซลล์เป็นคนที่แบบขายของค้าขายหรือเป็นคนที่ใช้เสียงใช้การประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย marketing อะไรอย่างเงี้ยคุณทำได้ดีมากๆนะคะกับอาชีพนั้นๆรวมไปถึงว่าชาวราศีพฤษภนั้น นะเป็นคนที่ชอบดูดวงด้วยนะในช่วงนี้นะ เป็นคนที่ชอบดูดวงชอบรู้ว่าโอ้อนาคตตัวเองจะเป็นยังไงคบกับคนนี้ดีไหมหรือแฟนเก่าจะกลับมาไหมนั่นนี่นะคะในช่วงนี้จะชอบดูดวงเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีลางสังหรณ์ sixth sense ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยแหละนะคะบางทีอาจจะฝันแม่นบางทีอาจจะลางสังหรณ์แม่นนะคะว่าเขา เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่5ไม้สำหรับไพ่ใบนี้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานหรือการทำงานของชาวราศีพฤษภนั้นไม่ค่อยราบรื่นอาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาหรือบางทีความคิดเห็นของคุณกับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานนั้นอาจจะไปกันไม่ได้มันอาจจะทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะในช่วงนี้ขัดแย้งกันก็ได้โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องความรักอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ คุณอย่าหูเบาคุณอย่าไปเชื่อใครที่จะไปยุยงคุณจะอย่าไปเชื่อใครที่แบบมาปั่นหรืออยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นมันสั่นคลอนนะขอให้เชื่อคู่รักของคุณเอาไว้ให้ดีที่สุดฟังหูไว้หูนะคะขอให้แบบพิสูจน์ความจริงให้ได้ก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเชื่อคนที่แบบมา บอกคุณทุกอย่างว่าเอ๊ะฉันเดินไปฉันไปเจอแฟนคุณกับคนอื่นนั่นนี่ก็เชื่อเป็นตุเป็นตะนี้ไม่ได้นะคะต้องเชื่อแล้วก็ฟังหูไว้หูด้วยนะคะรอพิสูจน์ความจริง ต่อมา Page of Cups สำหรับไพ่ใบนี้คนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง เขาจะเป็นคนที่มีความรักความเอาใจใส่ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีด้วยแล้วก็เป็นนัก entertain ที่ดีนะคะเขาอยากเห็นคุณที่จะมีความสุขมีรอยยิ้มหรืออะไรต่างๆนานาหรือคุณมีเรื่องเครียดอะไรเงี้ยคุณสามารถปรึกษาเขาหรือไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยนะคะในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือบางทีปรึกษาเขาเขาก็พยายามที่จะหาเรื่องสนุกสนุกหาเรื่องอะไรตลกตลกนะคะเล่าให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงว่านะคะมีคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีพฤษภนั้นแอบรักแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่แต่เขาอาจจะ ยังไม่เปิดเผยตัวตนตอนนี้ก็ได้ยังไงก็ลองสังเกตดูนะคะตาม Facebook Instagram Twitter Line หรือบางทีเขาอาจจะชอบมากดไลค์นั่นนี่ให้กับคุณนะ โอเคนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ